Kept you waiting, huh?
ผมเคยพูดไว้แล้วในคลิป Metal Gear Solid 3 ที่ว่าน่าเศร้านะครับที่ชื่อเสียงของชายที่ชื่อว่าฮิเดโอะ kojima มันมีมากกว่าชื่อเสียงของเกมที่เขาสร้างขึ้นมาซะอีก ผมต้องพูดตรงนี้เลยว่าคำพูดที่ผมพูดออกไปนั้น มันไม่เกินจริงไปเสียเลย เพราะน้อยคนนักที่จะได้มีโอกาสได้เล่นเกมที่ชายคนนี้เคยสร้างไว้แต่ก่อน และมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่จะย้อนเวลากลับไปเล่นเกมเหล่านั้นของชายคนนี้ วันเวลาผ่านมาชื่อเสียงของตัวละครหนึ่งไม่สิ กลุ่มหนึ่งไม่เคยจางหาย แต่ทว่าชื่อเสียงของชายคนนี้กลับถูกพูดถึงในสื่อเกมอย่างผิดๆ ถึงแม้ว่าสื่อเกมสื่อนั้นจะเป็นสื่อใหญ่ๆก็ตาม Snake ชื่อรหัสของยอดยอดจารชนที่เป็นดั่งตำนานอันไร้ลมหายใจ โลดแล่นอยู่ในวงการเกมตั้งแต่ปี 1987 ทว่าชื่อของชายคนนี้กลับถูกเรียกใช้อย่างผิดๆถูกๆ ผ่านสื่อเกมทั้งไทยและเทศในปัจจุบัน และเชื่อผมเถอะในอนาคตก็ยังคงน่าสับสนสำหรับคนที่ไม่รู้จัก หรือได้เล่นเกมแฟรนไชส์นี้ วันนี้ผมจึงอยากจะมาเจาะลึกชื่อต้นของยอดจารชน คนอสรพิษนาม Snake หน้าตาแบบนี้เรียกว่า Snake อะไร ออกมาภาคไหนบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันครับว่า Snake ทุกคนไม่ใช่ Solid Snake ก่อนอื่นผมคงต้องปูพื้นฐานกันซะก่อนว่า Snake คืออะไร อย่างที่ทุกคนเคยทราบ ชื่อฉายา Snake อาจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Escape from New York นำแสดงโดยเคิร์ต รัสเซล ยอดจรชนในเมืองดิสโทเปียยุคอนาคต ภาพยนตร์ในปี 1981 กำกับโดยจอห์น คาร์เพนเตอร์ แต่ทว่าในวันที่ 6 เดือนมีนาคมปี 2014 ฮิเดโอะ kojima ได้เปิดเผยกับ GameSpot ว่าชื่อ Snake ไม่ได้มาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาใช้ชื่อ Snake เนื่องจากงูคือสัญลักษณ์แห่งการลอบเร้นเฉกเช่นกับตัวตนจริงๆของสัตว์ชนิดนี้ในสิ่งแวดล้อม คุณจะไม่มีทางรับรู้การมาถึง หรือการปรากฏตัวของงู จนกระทั่งคุณกำลังจะถูกโจมตี ซึ่งณจุดนั้นคุณก็กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของอสรพิษไปเสียแล้ว โดยภายใน Metal Gear Solid Series จะมีการปรากฏตัวของ Snake มากมายหลายคน โดยผมจะขอไล่ไปทีละคน ตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์นี้ก็แล้วกันครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ Metal Gear Solid 3 Snake Eater ปฐมบทของทุกเหตุการณ์ใน Metal Gear Solid Series เล่าถึงเหตุการณ์ที่ Naked Snake สายลับจารชนจากหน่วย Fox ต้องเข้ามาทำภารกิจชิงตัวนักวิทยาศาสตร์โซเวียตนามโซโคลอฟ ในป่าทางตะวันตกของโซเวียตในปี 1964 โดยการควบคุมของเมเจอร์ซีโร่ Snake ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ ทั้งอาจารย์ของเขาเอง The Boss หรือแม้กระทั่งกองพันแมวป่าออสลอตผู้พันออสลอตหนุ่มที่มาพร้อมกับปืนลูกโม่คู่ใจ และหน่วยจงอางพิฆาต ลูกน้องผู้ภักดีของ The Boss Naked Snake ต้องเข้าทำลายอาวุธต้นแบบที่อาจจะเทียบได้กับ Metal Gear ยุคแรก ไม่สิ จะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียว ต้องพูดว่ารถถังยิงหัวรบนิวเคลียร์ถึงจะถูกที่มีชื่อว่าเชโกฮอตกระทั่งช่วงสุดท้าย Snake ต้องต่อสู้และประหารอาจารย์ของเขา The Boss เขาจึงได้ตำแหน่งผู้ที่สามารถปราบ The Boss ได้ และได้สมญานามว่า Big Boss ดังนั้นภาคนี้จึงมี Snake แค่หนึ่งคนปรากฏออกมาในภาคนี้ คือ Naked Snake หรือ Big Boss นั่นเองครับ Metal Gear Solid ภาคต่อมาคือ Metal Gear Solid Portable Ops เหตุการณ์นี้อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าเป็นภาคในไทม์ไลน์หลัก แต่ก็ขอพูดคร่าวๆว่าภาคนี้ยังคงเล่าเหตุการณ์ต่อจาก Snake Eater Naked Snake ต้องต่อสู้กับ Metal Gear อีกครั้ง และก็นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมาก ภาคนี้มี Snake ปรากฏตัวออกมาแค่คนเดียวคือ Naked Snake หรือ Big Boss ครับ ไปกันต่อที่ Peace Walker Metal Gear Solid Peace Walker คือเหตุการณ์ในปี 1974 เมื่อ Naked Snake ออกมาตั้งหน่วยทหารรับจ้างเป็นของตัวเองในนาม Militaires Sans Frontières หน่วยทหารไร้พรมแดน เนื่องจาก Snake และ Zero มีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับทิศทางของการบัญชาการขององค์กรในตอนนั้น Zero ซึ่งรู้อยู่แล้วว่า Snake จะไม่อยู่ต่อ เขาจึงถือวิสาสะใช้เซลล์ร่างกายของ Naked Snake โคลนนิ่งเด็กชายออกมาถึง 2 คน ซึ่งจริงๆ ที่สำเร็จคือมี 3 คน Naked Snake จึงลาออกมาอย่างที่ผมพูดไว้ในข้างต้น ในภาคนี้ Snake ร่วมมือกับคาซูฮิระมิลเลอร์ สหายของเขาที่ได้พบกันในสนามรบ สร้างกองกำลังทหารรับจ้างขึ้น เขาได้รับภารกิจจากสดอนอฟ สายลับ KGB และพาส สายลับจากซีโร่ผู้ปลอมตัวเป็นนักเรียนในโรงเรียนเพื่อสันติภาพในคอสตาริกา เธอวิงวอนให้ Naked Snake เข้าแทรกซึมเพื่อสืบหาว่าทำไมถึงมีการเคลื่อนไหวทางการทหารในคอสตาริกาในช่วงนี้ เพื่อแลกกับความลับเกี่ยวกับเสียงในเทปบันทึกลับ ที่มีน้ำเสียงของอาจารย์ Naked Snake นั่นก็คือน้ำเสียงของ The Boss นั่นเอง Naked Snake ได้สร้างฐานทัพบนแท่นขุดเจาะน้ำมันในแถบทะเลแคริบเบียน โดยในภาคนี้เขาต้องผจญกับ Metal Gear รุ่นใหม่ในนาม Peace Walker สร้างขึ้นโดย Huey Emmerich และปัญญาประดิษฐ์อันมีพื้นฐานของ The Boss โดย Dr. Strangelove Snake สามารถเอาชนะ Peace Walker ได้ แต่ความซวยยังไม่จบ เพราะพาสผู้เป็นสายลับของ Zero ได้พยายามโจมตีฐานทัพนี้ผ่าน Metal Gear Seek ที่ MSF ได้สร้างขึ้นนั่นเอง และแน่นอน Naked Snake เอาชนะเธอได้ พาสพลัดตกลงไปในทะเลแคริบเบียน เป็นอันจบภาค Peace Walker เล่ามายาวขนาดนี้ภาคนี้มี Snake ปรากฏตัวอยู่แค่คนเดียวคือ Naked Snake หรือ Big Boss นั่นเองครับ ต่อมาคือ Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes ภาคนี้คือภาคต่อของ Metal Gear Solid Peace Walker โดยตรง เหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1975 เมื่อ Big Boss หรือ Naked Snake ต้องทำภารกิจแทรกซึมเข้าไปช่วยเหลือพาสที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ใน MSF ใน Peace Walker ทว่าหลังจากช่วยเหลือพาสเขากลับถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลัง XOF นำทีมโดย Skullface จน Naked Snake ต้องเข้า ICU นอนโคม่าอยู่เกือบ 9 ปี และในเวลาเดียวกันทหารคู่ใจของ Big Boss ฝ่ายแพทย์สนามก็ล้มโคม่าไปพร้อมๆกับเขาเช่นกัน ดังนั้นในภาค Ground Zero จึงมี Snake ปรากฏตัวออกมาทั้งสิ้น 1 คน คือ Big Boss หรือ Naked Snake นั่นเองครับ และมาถึงกับภาคที่ทุกคนน่าจะได้เล่นกันแล้วครับ Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ปี 1984 9 ปีหลังจากนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลในไซปรัส Snake ได้ตื่นขึ้นมาพบเข้ากับสภาพของตัวเองที่แขนซ้ายขาด มีเศษกระดูกกระจัดกระจายปักอยู่ทั่วร่าง เขาต้องเอาตัวรอดออกมาจากโรงพยาบาลด้วยความช่วยเหลือของอิชมาอิลและออสลอตเพื่อทำภารกิจฟื้นฟูตำนานอสรพิษในนามพันนิชวีนอม Snake อสรพิษผู้ถูกสาป เขาต้องต่อสู้กับ Skullface และ metalgear ที่สามารถเดินได้สองขาในแอฟกานิสถาน นาม Sahelanthropus และต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในร่างโคลนของ Big Boss เด็กชายนามอีไลที่จะโตขึ้นไปเป็น Liquid Snake ในอนาคต แต่เรื่องมาหักมุมเอาตอนจบเพราะแท้จริงแล้ว Venom Snake ไม่ใช่ Big Boss อย่างที่เราเข้าใจแต่แรก เพราะ Venom Snake คือแพทย์สนามนาม Ahab ที่ถูกศัลยกรรมเปลี่ยนโฉมให้เหมือน Naked Snake หรือ Big Boss อันเนื่องมาจากแผนช่วยเหลือ Naked Snake ตัวจริงให้รอดพ้นจากการตามล่าของคนทั่วโลก เขาถูกสะกดจิตให้เชื่อว่าเขาคือ Big Boss จนท้ายที่สุดเขาก็จำความได้ขึ้นมา และดำเนินภารกิจตามความปรารถนาของ Big Boss ตัวจริงสืบไป ในช่วงสุดท้ายภารกิจเขาถูกแทรกซึมโดยทหารมือฉกาจกับภารกิจ Operation Intrude N313 ในอนาคต ดังนั้นภาคนี้จึงมี Snake ปรากฏตัวออกมาทั้งสิ้น 3 คนคือ Venom Snake หรือ Big Boss ตัวปลอม Naked Snake หรือ Big Boss ตัวจริง Eli หรือ Liquid Snake ในอนาคตนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของตำนานที่พวกเราทุกคนจดจำ คนแรกที่เรารู้จักปรากฏตัวในโลกของซีรีส์บนโลกแห่งความเป็นจริง คือ Solid Snake โดยคำว่า Solid คือตัวแทนของภาพพจน์ที่ดุดันแข็งกร้าว หาใช่การแทนความเป็นโพลีกอนในยุคของวิดีโอเกม3มิติแต่อย่างใด โดยนี่คือภาคแรกที่วางขายในโลก Metal Gear บนเครื่อง MSX ปี 1987 โดย Solid Snake คือสายลับที่ถูกส่งตัวเข้าทำภารกิจแทรกซึม Operation Intrude N313 ในฐานทัพนาม Outer Heaven โดยการบังคับบัญชาของ Big Boss ซึ่งแท้จริงคือ Venom Snake โดย Big Boss ตัวจริง หรือที่เรารู้จักกันในนาม Naked Snake คือเบื้องหลังของภารกิจนี้อีกที เห็นไหมครับว่าแค่ภาคแรกภาคเดียวในเครื่อง MSX ก็มีตัวละคร Snake โผล่ออกมาถึง 3 คนด้วยกัน นั่นคือ Solid Snake Venom Snake และ Big Boss หรือ Naked Snake นั่นเองครับ ภาคต่อมาคือ Metal Gear 2 Solid Snake ลงให้เครื่อง MSX ปี 1990 แผลที่ยังกัดกินในใจชายคนนี้ยังไม่ทันหาย Solid Snake ถูกเรียกตัวกลับมาทำภารกิจที่ยากจะเชื่อ เพราะเขาต้องกลับไปต่อสู้กับ Big Boss อีกครั้ง ซึ่งคราวนี้คือ Naked Snake ณ ดินแดนที่เป็นดั่งประเทศของทหารรับจ้างแซนซิบาแลนด์ด้วยการควบคุมของหัวหน้ารอยแคมเบล หลังจากที่แซนซิบาแลนด์เริ่มเหิมเกริม รุกล้ำประเทศรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดคือการที่สายลับของซานซิบาแลนด์ได้ชิงตัวนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นแบคทีเรีย ที่สามารถสร้างน้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันปิโตรเลียมได้ อีกทั้งการกลับมาของอาวุธ metalgear รุ่นสมบูรณ์ของดรแมดนา Solid Snake ไม่มีทางเลือกจึงต้องสำเร็จภารกิจนี้ และสังหาร Big Boss ในท้ายที่สุด แต่คุณก็คงรู้ว่าชะตากรรมของ Big Boss หรือ Naked Snake ไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ดังนั้น Metal Gear 2 Solid Snake จึงมี Snake ปรากฏตัวออกมาถึง 2 คนนั่นคือ Solid Snake และ Big Boss หรือ Naked Snake นั่นเองครับ ภาคต่อไปคือ Metal Gear Solid ลงให้กับเครื่อง PlayStation 1 ในปี 1998 หลังจากที่ Solid Snake ได้กลับไปรักษาแผลใจอีกครั้ง หัวหน้ารอยแคมเบลก็ได้ตาม Solid Snake กลับไปทำภารกิจอีก โดย Metal Gear ภาคนี้จะเป็น Metal Gear ภาคแรกที่นำเสนอออกมาในรูปแบบ 3 มิติ มุมมองบุคคลที่ 3 โดยภารกิจของ Solid Snake คือการบุกเข้าไปในโรงงานทำลายกากกัมมันตภาพรังสีณดินแดนอันหนาวเหน็บใน阿拉สกา Shadow Moses เพื่อชิงตัว DARPA Chief หรือหัวหน้าสำนักโครงการวิจัยชั้นสูง ด้านกลาโหม โดนัลด์ แอนเดอร์สัน ที่ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่โดยกองกำลังทหารที่อ้างตัวว่าเป็นลูกหลานของ Naked Snake หรือ Big Boss ในชื่อกลุ่ม Sons of Big Boss โดยค่าไถ่คือร่างไร้วิญญาณของ Naked Snake ที่ล่วงลับไปในภาค Metal Gear 2 Solid Snake นั่นเอง โดยหัวหน้ากลุ่ม Sons of Big Boss นำทีมโดย Liquid Snake มีลูกทีมเป็นทหารระดับพระกาฬอาทิ Revolver Ocelot จำชื่อชายคนนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะคนนี้มีความสำคัญมากๆ Raven Psycho Mantis Sniper Wolf และ Decoy Octopus โดยปมของทั้งสอง Solid Snake และ Liquid Snake แท้จริงแล้วคือพี่น้องฝาแฝดกันครับ สองคนนี้คือผลผลิตจากการโคลนนิ่ง DNA ของ Big Boss หรือ Naked Snake ทำให้ชายทั้งสองคนมีใบหน้าเหมือนกัน แต่สีผมคนละสี เพราะแต่ละคนใช้ยีนเด่นและยีนด้อยของ Big Boss นั่นเอง และนี่คือภาคแรกที่เราจะได้เห็น Metal Gear Rex ตัวใหญ่ๆ ตัวเป็นๆ ในรูปแบบ 3 มิติโพลีกอนอีกด้วย ดังนั้นภาคนี้จึงมีตัวละคร Snake ที่ถูกกล่าวถึงถึง 3 คน นั่นคือ Solid Snake Liquid Snake และ Big Boss หรือ Naked Snake นั่นเองครับ ภาคต่อมา Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty หลังจากจบภารกิจใน Metal Gear Solid Snake ได้ผันตัวมาเป็นสมาชิกหน่วย Philanthropy หรือองค์กรต่อต้านหุ่นรบ Metal Gear โดยเฉพาะ ซึ่งมีผู้ช่วยคือดร. Hal Emmerich หรืออีกชื่อคือโอตาคอน ซึ่งได้พบเจอกับ Solid Snake ครั้งแรกบนเกาะ Shadow Moses Solid Snake ตามรอย Metal Gear ชนิดใหม่จนไปพบเข้ากับ Metal Gear Rex ในเรือขนส่งสินค้าของกองกำลังทหารสหรัฐ ทว่าเรือถูกแทรกแซงโดยทหารรัสเซีย และหนึ่งในนั้นมีสมาชิกหนึ่งที่ไม่คาดฝัน สมาชิก Sons of Big Boss ที่รอดชีวิต Revolver Ocelot โดยในภาคที่แล้ว Ocelot ถูกไซบอร์กนินจาตัดแขนขวาออกทำให้เขาเสียแขนไปทว่าด้วยเทคโนโลยีนาโน เขาได้ปลูกถ่ายแขนขวาของ Liquid Snake เข้าไปแทน เขาจึงถูก Liquid Snake ครอบงำจิตใจ จนเป็นที่มาของการบุกยึด Metal Gear Rex ในภาคนี้ ภารกิจของ Solid Snake ล้มเหลว Solid ถูกตีตราว่าเสียชีวิตในขณะที่หน่วย Fox Owl ต้องการสายลับคนใหม่เพื่อทำภารกิจแทน นั่นจึงเป็นที่มาของชายที่มีผมสีเงิน ชายผู้เป็นดั่งตัวแทนของความแค้นในอนาคต Raiden โดยตอนแรก Raiden ถูกใช้สมญานามว่า Snake ในครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวขึ้น ทว่ารอยแคมเบลได้เปลี่ยนชื่อเป็น Raiden แทน เพื่อป้องกันการสับสนในอนาคต เขาถูกส่งให้ไปทำภารกิจกอบกู้แท่นกำจัดของเสียจากการปนเปื้อนของน้ำมันดิบ Big Shell จากกลุ่มก่อการร้ายนาม Sons of Liberty โดยหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้คือ Solidus Snake ชายผู้เคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ใช้ชื่อว่าจอร์จเซีย และมีหน้าตาคล้ายคลึงกับทั้ง Solid Snake Liquid Snake และ Big Boss หรือ Naked Snake นั่นเองครับ ใช่ครับ เพราะเขาคือร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Big Boss นั่นจึงทำให้ Metal Gear Solid 2 มีการพูดถึง Snake ถึง 5 บวก 1 คนนั่นคือ Solid Snake Liquid Snake ที่อยู่ในร่างของ Revolver Ocelot เขาจึงใช้ชื่อ Liquid Ocelot Solidus Snake Big Boss หรือ Naked Snake และ Raiden ที่ใช้ชื่อ Snake ในตอนต้นนั่นเองครับ ภาคต่อมาคือ Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots เวลาผ่านมาจนเข้าปี 2014 โลกถูกขับเคลื่อนด้วยสงคราม และสงครามขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภาคนี้คือการกลับมาของ Solid Snake แต่เขากลับแก่ตัวลงด้วยกลุ่มอาการ Werner Syndrome ทำให้ Solid Snake ต้องแก่ตัวลงมากกว่าปกติ แต่ภารกิจยังคงต้องดำเนินต่อไป Solid Snake ถูกส่งให้ไปทำภารกิจกำจัด Liquid Ocelot ในตะวันออกกลาง ซึ่งที่ร้ายกว่านั้นคือทหารทุกคนถูกฉีดด้วย nanomachine เพื่อควบคุมการปฏิบัติภารกิจและการใช้อาวุธ ซึ่ง Liquid Ocelot สามารถแฮ็กการทำงานของ nanomachine ตัวนี้ สิ่งที่น่ากลัวคือ Liquid Ocelot จะสามารถใช้ปืนทุกกระบอก ผ่านมือของทหารทุกคนบนโลกใบนี้ได้ และกำหนดความเป็นไปของประวัติศาสตร์ได้แค่เพียงปลายนิ้วมือตวัด Solid Snake พยายามฝ่าฟันจนมาถึงจุดสิ้นสุดของการต่อสู้ จึงมารู้ความจริงว่าสิ่งที่ Liquid Ocelot ทำไปทั้งหมด ก็เพื่อหลอกให้ Solid ทำลายโครงสร้างที่ชักใยผู้คนทั่วโลกอยู่ ผ่านปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ซึ่งนี่คือเจตนารมณ์ของ Big Boss เพื่อให้ทุกคนมีอิสระที่จะตัดสินใจในความเป็นไปของโลกใบนี้ ด้วยเจตจำนงเสรีของตนเอง ทว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป Snake เอาชนะ Liquid Ocelot ได้ในที่สุด ในช่วงสุดท้ายของเวลาที่เขาเหลืออยู่ เขาพยายามปลิดชีพตัวเองเพื่อทำลายไวรัส Fox Die ที่ติดตัวกับเขา ทว่า Big Boss มาห้ามไว้ และได้บอกความจริงกับเขาว่า Fox Die จะไม่ทำร้ายคนอื่นอีกต่อไป เนื่องจาก Nanomachine ที่นาโอมิฉีดให้เขาครั้งล่าสุด ได้แก้ไขเรื่องนี้แล้ว ทว่า Fox Die ยังคงมีผลต่อคนที่เกี่ยวข้องกับระบบเก่าอยู่ Big Boss จึงได้รับผลกระทบนั้น ได้เสียชีวิตลงจากไวรัส Fox Die ในอ้อมแขนของชายผู้เปรียบเสมือนลูกชายของเขาเอง โดยทิ้งท้ายให้ Solid Snake ปล่อยวางและใช้ชีวิตที่เขาเหลืออยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด
This is good, isn't it?
ดังนั้น Metal Gear Solid 4 จึงมี Snake ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นทั้งสิ้น 2 คนกับอีกหนึ่งร่างทรง นั่นคือ Solid Snake Naked Snake หรือ Big Boss และ Liquid Ocelot ร่างทรงของ Liquid Snake นั่นเองครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะสรุปว่าทั้ง Metal Gear Solid Series มี Snake ทั้งหมดทั้งสิ้น 6 บวก 1 คน นั่นคือ Naked Snake หรือ Big Boss Solid Snake Liquid Snake Solidus Snake Venom Snake Raiden ที่เคยใช้นามแฝงว่า Snake ตอนต้นเกม Metal Gear Solid 2 และ Liquid Ocelot ร่างทรงของ Liquid Snake นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนกระจ่างกันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ส่วนใครที่ชอบ Metal Gear Solid Series และอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ออกมาอีก ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงก็ต้องขอฝากทางช่องอยากดูหนัง X Yarklengame ทั้งบน Facebook และ YouTube เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ออกมาเสิร์ฟให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ